สวัสดีค่ะ ห่างหายหน้าจาก YouTube ไปนานนะคะ เนื่องจากว่ายุ่งมากเลยทีเดียวนะคะไหนจะเรื่องทำงานเนาะแล้วก็เรื่องฉีดวัคซีนโควิดนะคะ คนไข้ก็ยุ่งนะคะ เป็นยุ่งกว่าปกติว่างั้นเถอะนะคะ เราก็สถานการณ์ Australia นะ เกี่ยวกับเรื่องโควิดก็ไม่ค่อยดีนะคะณขณะนี้ก็หลายหมื่นเคสต่อวัน แต่ว่ารัฐบาลเขายังคิดว่าสู้ไหวนะ เพราะว่าคนฉีดวัคซีนค่อนข้างเยอะนะคะ เข็มสองเนี่ยก็ไปประมาณน่าจะ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ละ เข็มสามเนี่ยก็ประมาณอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่คือตัวเลขคร่าวๆ ถึงคนที่เขาฉีดวัคซีนเนี่ยถึงจะติดโควิด ส่วนใหญ่ก็คืออาการไม่หนักไม่รุนแรงนะคะ สามารถรักษาตัวอยู่ที่บ้านได้นะคะ วันนี้นะอยากจะมาลองทำอ่า vlog ดูนะคะ มีคนถ่ายให้นะคะ คุณสามีนะคะฮัลโหลวิลเลียม
Hello.
แต่ไม่แน่ใจว่าจะโอเคหรือเปล่านะคะ อีกเหตุผลหนึ่งนะที่แบบว่ายุ่งนะไม่ค่อยมีเวลาเลย เวลาว่างๆกลับบ้านมาก็อยากจะพักผ่อนเนาะก็ดูแบบ YouTube ดูอะไรเงี้ยก็ไปย้อนดูปรากฏว่าเจอคลิปหนึ่งเป็นของอ่าน้อง Boom the Star นะคะน้อง the star idol นะ เป็นเพลงใครคิดถึง
ตรงนี้ไม่มีใครคิดถึงเธอ เป็นแค่เพียงบางครั้งยังไม่ชินเท่าไรคงเพราะวันเหล่านั้นสวยงามเกินไป
ฟังแล้วแบบประทับใจมากแบบฟังครั้งแรกแล้วแบบน้ำตาไหลเลย ก็เลยแบบไปตามไล่ดูคลิปของน้องเขาตอนเขาแข่ง แล้วก็ไปตามไล่ดูทั้งรายการนะคะ แล้วก็ไปตามดู reaction นะ ก็มันเป็นการคลายเครียดอย่างหนึ่งก็สนุกดีhappy ดีนะคะ ใครยังไม่เคยดูนะ ลองไปหาดูคลิปดูนะ น้อง Boom the star idol นะคะ เพราะมากนะคะ อันนี้แนะนำนะคะ วันนี้ไปไหนกัน Where we going ลิงวิลเลียม
Went to the Cracky and Ben.
<laughs> Actually, we going to one of the winery นะคะ วันนี้จะไปทาน lunch นะคะ ที่ winery แห่งหนึ่งซึ่งไม่เคยไปน้องอาร์มแนะนำมา ขอบคุณมากน้องอาร์มนะ Thanks so much น้องอาร์มนะคะ น้องอาร์มเนี่ยเป็นเพื่อนกินนะคะ เพื่อนกินหายากนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงนะคะ คุณสามีแต่งตัวนานช้าตลอดนะคะ แต่ว่า <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวยังไงจะไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ Marnong estate.
对
Wow, beautiful.
对
Quiet, but we want quiet, right?
对
<laughs> And also we choose to come.
对
Oh, winery very beautiful on the side. And also we want to come early.
对对。
คือมาแต่เช้าอ่ะสิบเอ็ดโมงครึ่งเขาเปิดค่ะ เพราะว่าไม่อยากจะมีคนเยอะ แล้วก็ hopefully today not many people. ถึงแล้วนะคะ ปกติก็จะพูดปนๆหลายภาษากับคุณสามีนะ จะพยายามแปลในคำอธิบายข้างล่างแล้วกันค่ะ สวยมาก
Very beautiful place.
Thank you so much.
Mm.
<laughs> Our first time here, very beautiful.
Thank you so much.
<laughs>
I hope you like the food.
I love steak, so must be good. <laughs> Thank you. Beautiful.
真的很漂亮。
สวย มากแม็กบางทีเขาก็นั่งที่นี่ข้างนอก Life simple. Wow, beautiful.
真的，哎，Yes. 嗯。
对
เขาเรียกอะไรภาษาเอาหอยเชลล์น่าจะค่ะ <laughs> And
，very cute。
oyster order and actually we order six.
他们的东西
什么东西什么？
好吃。
好吃啊。
嗯，
Um, but William doesn't want to be in the camera. Wow, my steak and Happy always get fish. <laughs> They always think Happy get steak and I get
你知道，indeed 我我我 seldom find
ปกติชอบเนื้อมาก อร่อยมากอู้อู้ Let's see, let's see, let's try the first bite. Must be yummy. Ooh. Let's try first. I love steak.
够了。
好吃
OK，
Already juicy
嗯
and very, it's already salty, already tasted.
，OK
You don't need salt and
OK,
pepper and all.
I can try.
Good. <laughs> Thank you. อันนี้แก้วสองนะ
嗯
คุณสามียังไม่หมดแก้วแรก
啊
<laughs> 我喝两个啦。
嗯
你 haven't finished the first.
嗯嗯，对，
วิวสวยมาก Beautiful dessert.
嗯，
Cheese and dessert. We're gonna share. Yes. Mm.
好吃吗？ Very yummy. You like it?
And that's William cheese. I will also share.
Okay.
Mm.
<laughs> Uh, also good?
นี่อร่อยมาก
Okay.
อยากบอกว่าอร่อยมาก คือแบบ มันคล้ายๆกับเพนาคอตต้านะคะ แต่เขาเรียกว่าครีมเซตแล้วก็แบบมีแบบอ๋ออร่อยมากมากินก่อนนะอ้ำอ้ำอ้ำอืม
你怎么这么可爱啊？
好吃อ่ะ ก็อร่อยนะคะ อันนี้เป็นเชดดาร์อันนี้เป็น creamy brie นะ creamy brie ก็อร่อยนะคะ creamy creamy แล้วแต่คนถ้าชอบชีสอะส่วนตัวชอบบรีกับเชดดาร์อยู่แล้วนะคะ มาใส่ในนี้หน่อยนึงนะ อร่อยมากเลย
<laughs>
อ้ำอ้ำอ้ำแล้วก็ชื่อเชดดาร์ใช่ไหมเดี๋ยวจีฮอนเชดดาร์ถูกไหม
我喜欢Brie，
มันมีเชฮอนบรีอ่ะ
嗯， Brie，嗯
and then two with the almond and the cashew nut.
嗯
แต่ว่าวิวนี่แบบว่าร้อยล้านวิวมาก แล้วแต่คนนะ ส่วนตัวชอบวิวแบบเนี้ยนะแบบไม่ค่อยมีคนชอบแบบไม่ค่อยมีคน อ่า birthday gift น้องอาร์มให้ของขวัญนะคะ ดู cool มากเลยค่ะ
嗯，
เขาน่ารักมากเลย มี cellar door แต่ว่าเห็นเขาบอกปิดนะคะ แล้วเขาก็มีเป็นแบบ outdoor open แต่ว่าร้อนมากเลยวันนี้ Very cute เหนื่อย เดินแล้วเหนื่อย Very cute เหมือนเป็นแบบ village เล็กๆ
对，我们去走走看看。
ก็อีกข้างกัน
来，不舒服。
ตุยอะ อันนี้ปกติก็คือเป็น wine tasting อะเห็นตัวเองด้วย เอ้ย น่ารักดีนะ เป็นแบบ estate น่ารักมาก ข้างนอกจะเป็น outdoor แบบ dining นะคะ ข้างหลังเนี่ยนะเห็นนะ แต่ว่ามีคนเยอะเลยไม่อยากถ่ายนะคะ คนที่เนี่ย ขนาดเป็นหลักหมื่นนะ ก็ไม่ค่อยใส่แมสกันนะ <laughs> น่ารักมากนะ ทานกลางวันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ on the way back home นะคะ ความจริง winery เนี่ยใกล้มากเลยนะ ประมาณแค่ขับรถจากบ้านประมาณ สี่สิบ กว่านาทีค่ะ ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ ก็โอเคนะ อาหารอร่อย สเต็กอร่อยนะคะ คิดว่าจะมาอีกนะคะครั้งหน้า โอเค วิลเลียม เดี๋ยว tell people about our destiny มา <laughs>
<laughs>
Okay, how we met. This is also very interesting.
This is the God's arrangement.
Yes.
We met in the Chinese dumpling restaurant.
Yes. In Box Hill ก็คือเป็น เหมือนกับย่านชุมชนคนจีน
Yeah, which is
like a Chinatown in Melbourne.
sure. I just finished my uh, my meal. I'm going to leave. Just in that moment, my wife came in with
With her ex-boyfriend. <laughs>
<laughs> Japanese. Okay.
ใช่ เป็นหนุ่มแบบหนุ่มหนุ่มญี่ปุ่นแบบว่าสเปคมาก สูง ตี๋ขาว บอกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ตอนไปเมืองไทยคนมาขอถ่ายรูปเยอะมาก แต่ว่าไปกันไม่รอดค่ะ
Yeah. Mm.
บังเอิญเจอคุณสามีนะในร้านอาหารจีนนะคะ ที่ Box Hill แล้วความจริงวันนั้นก็คือไม่ได้สนใจอะไรกันเลย แล้วเขาก็คุยกับผู้ชายญี่ปุ่นคนนั้นนะ แฟนเก่านะวันนั้นนะคะ เราก็สุดท้ายก็เหมือนกับว่า exchange email กัน Yeah, we exchange email, right? Three of us.
Sure, sure. Yes.
But then you send email to me, right?
Yeah, only.
<laughs> But I've never replied you know
You sure?
No, I never reply.
Okay.
And then until I broke up with my ex,
Okay.
and then I felt like, oh, this guy been asking me out just for coffee or lunch. Yes, I thought it was just okay for like just for friend, right? Just being friends. Okay, let's have lunch together, right?
Yeah.
So that's how we met and then start relationship. The first time I met you, I didn't like you at all, William. <laughs> วิลเลียมบอกว่าเขาจำได้นะ เขาบอกว่าแบบโอ้โหแบบเป็น love at first sight. Yes. <laughs>
I understand.
เออ I think we went to Chinese restaurant,
Mm.
And then William said, "Oh, I can eat spicy." So we order spicy food.
Mm.
And William like sweating. <laughs> คือแบบเขาบอกว่าเขากินอาหารเผ็ดได้สั่งมาเลยนะก็เลยบอกทุกอย่างเผ็ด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 ปรากฏว่านางกินไปนะคะ ก็เหงื่อตก
Full of love. <laughs>
<laughs> But actually, uh, William, I didn't like him because he talks about, not at that time, at that time, because he talks a lot about himself, right?
Ah.
<laughs> After we became a couple, เขาบอกว่าอย่างนี้พอเราเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเราก็บอกเขาไงว่าเอ้ยเราไม่ได้ชอบเขาเลยนะตอนที่เราเจอกันครั้งแรกอะแต่เขาบอกว่าก็ตอนแรกใช่ไหมเราเจอกันอะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะได้เจอกันอีกไหมก็เลยแบบ hard sell, yeah, promotion, right? You talk about yourself, how good you are, things like that, right?
Mm.
But actually, William is a very good man ค่ะ <laughs> I make the right choice, William.
是吗?
Sure.
Oh, full package.
<laughs> Full package.
Okay.
<laughs> ตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็ไม่ได้คิดหรอกว่าอยู่จะเจอใครที่แบบว่าใช่แล้วก็แต่งงานเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่คิดนะ It's just like a destiny.
It is for you and me.
We met, I think we became couple only few months and then he just proposed.
<laughs>
<laughs> Only few months ค่ะ เป็น flash marriage มากนะคะ แต่ตอนเนี้ยผ่านมาละ nearly eighteen years, right? eighteen years married.
Yes, eighteen years married.
I, I just want to share this in Thai, right? I think นะ for woman, for แบบผู้หญิงอะค่ะ บางทีนะ ตอนที่เรายังแบบเด็กๆอยู่เนี้ย เราก็จะมี อ่าเขาเรียก criteria เนาะมีแบบคุณสมบัติของแฟนที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงอะเราก็เคยผ่านแบบช่วงที่เราอยากได้แฟนแบบ bad boy อะแบบชีวิตมัน exciting อะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตนะคะ คู่อะที่ดีนะ หรือว่าการที่เราจะเจอผู้ชายสักคนที่ดีอะส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่า รักคนที่เขาอะรักเรามากๆเนี่ย อันเนี้ยดีสุดอันนี้จริงๆนะคะ แล้วก็เลือกคนที่เขาแบบดูมีอนาคตอะดูสามารถดูแลเราได้นะคะ ใช้เหตุผลมากกว่าหัวใจนะนี่ต้องฝากให้น้องๆผู้หญิงนะคะ รุ่นใหม่ฟังแล้วกันนะคะ I just say you know everything, right? You can't just use emotion or love.
No.
Love is actually not enough. Only love is not enough. You need to think carefully and also you have to use reason. Yeah, when you met someone. But you know, sometimes you met someone, just the right person, that's it. <laughs>
Mm.
But I'm lucky. Thank God. ขอบคุณพระเจ้านะคะ เจอคุณสามีนะเขาก็เป็นผู้ชายที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ ดูแลแล้วก็รักครอบครัวนะคะ แล้วก็ทำให้มีชีวิตที่ได้เป็นภาษาจีนเขาบอกว่า美心美飞ใช่ไหม
Mm.
ไม่มีความกังวลในชีวิตนะเอาแฮะเอาอีกนะเนี่ยต้องแบบว่า thank you very much นะเหล่ากงนะคะ <laughs> I think this is a very cute story of us, yeah, and I think this is a interesting vlog because I don't have time to do video.
Mm.
ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy คลิปนี้บ้างนะคะ เป็นการเมาส์มอยนะอัปเดต
Yeah.
life สักนิดนึงละกัน แล้วเดี๋ยวในอนาคตมีโอกาสจะทำคลิปเพิ่มละกันนะคะ อยากจะพูดเรื่องของ
Mm.
My Best Buy of twenty twenty-one ให้ฟังในอนาคตละกันนะคะ
Mm.
โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ตามชมกันมาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>